ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมสัทธัมมสัมโมสสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องเหตุแห่ง ความเสื่อมพระสัทธรรม ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญหายแห่งพระสัทธรรมคือ 1. ไม่ฟังธรรมโดยเคารพ 2. ไม่เรียนธรรมโดยเคารพ 3. ไม่ทรงจำธรรมโดยเคารพ 4. ไม่ใคร่ครวญอรรถแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้วโดยเคารพ 5. รู้อรรถรู้ธรรมแล้วไม่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมโดยเคารพ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 154 หน้าที่ 252 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมา เจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า เหตุแห่งความเสื่อมของพระศาสนา หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นคืออะไร ก็คือการที่ เราได้เรียนรู้ โดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ปฏิบัติตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นี่ก็เป็นความเสื่อมของพระพุทธศาสนา ดังนั้นการฟังธรรมก็ต้องฟังโดยเคารพ ฟังธรรมโดยเคารพก็ต้องฟังโดยสงบ เรียนธรรมก็ต้องเรียนโดยเคารพ เรียนเพื่อ ความรู้คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เมื่อจำไม่ได้แล้วก็ต้องจำไว้ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ จำได้แล้วก็เอาไปข่มผู้อื่น ไม่ใครควรทำโดยเคารพ ก็คือ ไม่พินิจพิจารณาธรรมที่ตนเองเรียนเอาไว้ให้ดีแล้วก็เมื่อ เรียน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ ไม่นำมาไปประพฤติปฏิบัติ คือที่สุดแล้ว การเรียนพระพุทธศาสนาก็คือเรียนมาเพื่อปฏิบัตินั่นเอง หลักคำสอนในทางพุทธศาสนาจะมีสองอย่างก็คือ คันถธุระเรียนพระพุทธพจน์เรียนคำสอน ในประการที่สองก็คือวิปัสสนาธุระเมื่อเรียนมาแล้วก็นำมาปฏิบัติ เพื่อให้เห็นรูปนามตามความเป็นจริง ตามไตรลักษณ์ที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญ